ถ้าคุณเป็นคนที่พูดช้าหรือเป็นมือใหม่ที่ยังพูดไม่คล่องทำให้คลิปที่ทำออกมาดูเอื่อย ดูน่าเบื่อดูไม่น่าเชื่อถือเลย แก้ไขแบบนี้ค่ะ
แอปที่โมจะใช้นะคะก็คือแอปตัวนี้เลยค่ะ แอปปลาสีชมพูตัวนี้นะคะ ชื่อมันพูดยากมากกดเข้าไปค่ะ แอปนี้เลยนะคะ กดไปที่โครงการใหม่เพื่อนำเข้าวิดีโอได้เลยค่ะ เลือกอัตราส่วนค่ะ และกดสร้างโปรเจกต์ได้เลย วิธีการปรับความเร็วนะคะ ก็คือให้เรามาด้านล่างนี้ค่ะ ด้านล่างจะเป็นหมวดหมู่ของเครื่องมือนะคะ เลื่อนไปเลยด้านล่างนี้เราจะเจอความเร็วคูณเท่ากดเข้าไปค่ะ ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายก็จะเป็นการลดความเร็วค่ะ แบบนี้
จากคลิปแบบนี้ที่โบ
อ่าแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเราเลื่อนไปทางขวานะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วนะคะ
ใบหน้ามีรอยสิวรอยฝ้ารอยกระรอยจุดด่างๆแบบนี้
ถ้าคุณเป็นมือใหม่ยังพูดไม่คล่อง หรือเป็นคนพูดช้าแบบโมนะคะ ใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เลยค่ะ ความเร็วคูณเท่าก็จะทำให้คุณดูเป็นคนที่พูดเก่ง ดูมีทักษะการพูด และคลิปของคุณก็จะดูน่าสนใจขึ้นค่ะ